ชน
สวัสดีน้องพลอย
สวัสดีค่ะ
ยี่หมื่น สวัสดีคนดูฮะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้อยู่กับผ้าขาวมาอยู่กับโลโก้สตูดิโอข้างนอก เพราะนี่คือติ่งติ่งติง รถจะชนอีกแล้วรถมา
แล้วนะ
ก่อนจะเริ่มการฝาก YouTube Oxygen Official ช่องนี้นะ ไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตามทุกแพลตฟอร์มของเราตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะ แชร์ไปให้บ้านน้องเฟิร์สบ้านน้องโชกุน บ้านน้องฉลาม บ้านน้อง
สัน
น้องซัน
และคนอื่นใด
เนปจูน
ๆ ต่าง ๆ นานาที่เราไม่ได้กล่าวถึงด้วย
นักแสดงเหล่านี้นะฮะ อยู่ในซีรีส์ที่กำลังเป็นกระแสมากมาย
ยังไง
เราจะผ่านค่ำคืนนี้ อย่างไรไม่ต้องนอนด้วยความเหงาที่จะต้องมีชายหนุ่ม
ทำไมต้องรู้ต
รายล้อมเดี๋ยวมีโอกาสจะไป reaction สิ่งที่เขาถ่ายทำมา ซึ่งก็ pilot วันนี้มาหาแม่สุดสวย แห่งวงการซีรีส์วายที่เปิดมาก็น่าฉ่ำน่างามเลยทีเดียวกับพี่ธัญญาธัญเรศนะฮะแล้วก็นักแสดงจาก
อ้าว
DeepNightTheSeries
วันนี้มีการถ่ายโปสเตอร์ใหม่ New Look ของน้องๆนี่
จริงๆอ่ะเมื่อกี้เข้าไปเจอน้องๆมาแล้ว ทุกคนก็ดู
หิว
หิว <laughs> หล่อเหลาแล้วก็น่าสนใจ
เออ
แล้วไม่รู้ว่าเขาจะว่างมาคุยอะไรกับเราหรือเปล่า และที่สำคัญเลย มันมีเคมีเคใจบางอย่างเมื่อกี้สัมผัสได้
หล่อมียานเลย
มันเป็นเพื่อนที่เข้าใจกันด้วยสายตาแหละฉันว่า เดี๋ยวไปดูกันไหมว่าเขามาทำอะไรกันวันนี้ฮะไปฮะ
บอกว่าอย่างเด็กผู้ชายเขาจะแรงเยอะ เพราะฉะนั้นจะไปได้เร็ว จะต้องเล่นอุปกรณ์ที่มันไม่ได้อ่อนช้อยมาก เหมาะกับผู้ชาย
นาธานนะครับ รับบทเป็นดีเจเจม
ซันนะครับผมรับบทเป็นเกรซครับ
มันซับซ้อนมันเป็นเรื่องที่อธิบายยากนะครับ
ซับซ้อน
ต้องใช้ sense ในการสัมผัสว่ามันเป็นยังไงจริง ๆ นะครับ
ใช่ว่าถ้าเกิดเฉลยแล้วจะไม่สนุกเนาะ
สำหรับผมก็เป็นดีเจของร้านนะครับ ส่วนเกรซก็จะเป็นนักกายกรรมที่เป็นตัว top
เป็น host เป็น host
เป็น host แล้วก็ฝึก step นะครับ แล้วก็มีโหนผ้า
พื้นฐานร่างกาย
มีออกกำลังกายหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะตัวเท่าพี่สันได้ <laughs> ไม่แน่อาจจะทันซีรีส์นี้ก็ได้
ของซันนี่เขาจะกายกรรม
ยังไม่ถึงขั้นสอนต้องทำโชว์เนาะพื้นฐานร่างกายคือต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วไม่นั้นบาดเจ็บทีมันก็จะยุ่งยากคือมันต้องฝึกหลายอย่างเนาะฝึกทั้งสมาธิพื้นฐานร่างกายจิตใจ
จิตใจด้วย
เราสองสามคน
ครับผมสองสามคน
ต้องรอติดตามครับ
ฝั่งนู้นเขาบอกว่าค่อนข้างที่จะเข้าใจยาก
อ่า
ฝั่งนี้ยากกว่า
แล้วก็ฝากติดตาม love scene กับ NC ด้วยครับรับรองว่าแซ่บแน่นอน
โอ้โห อย่างนี้เหรอ
อุ้ยต้องไปเพิ่มในบทแล้วล่ะ
ฝากด้วย แน่นอนครับ ต้องรอติดตาม
เอาน้ำมันมาราด
ก็เวิร์กช็อปเรื่องการแสดงนะครับเรื่องกายกรรมก็กำลังจะเวิร์กช็อปครับผมฉลามนะครับผมรับบทเป็นเคนครับ
ครับผม ผมซีเกมนะครับรับบทเป็นเซจิครับ
ผมเนปจูนนะครับรับบทเป็นเจแปนครับเป็นเด็กเสิร์ฟครับเป็นเพื่อนของพระเอกในเรื่องนะครับแล้วก็จับพลัดจับผลูเข้ามาในบาร์ทำให้มาเจอกับพวกเขาทั้งสองคนนี้ครับ
อืม
ครับผม
ผมสองคนก็เป็น host ครับผม
ครับ
ไม่ครับผมเพราะพวกผมสนิทกันอยู่แล้วครับผม
ครับผม
เพราะเราเวิร์กช็อปกันมาต้องหลายเดือนแล้วเนาะแล้วก็ไปเที่ยวไปหัวหินไปอะไรกัน
ตั้งหลายเจอกันตั้งหลายครั้ง
ซีเกมจะขี้อาย
อ่า
อ๋อ
อายมากเด็กสุด
พอน้องเด็กสุด
ก็ฝากซีรีส์นะคะเรื่อง DeepNightTheSeries คืนนี้มีแค่เรานะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบาร์โฮสที่ทุกวันนี้เราก็จะเห็นตามสื่อเนาะแล้วก็ TikTok เราจะเห็นภาพความเป็นบาร์โฮสซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองภาพว่าเอ๊ะผู้ชายที่เขามาขายหรือเปล่าในลักษณะทางนั้นน่ะแต่เราจะสื่อในมุมอีกมุมหนึ่งที่จะให้ทุกคนรู้ว่าสถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่ที่ให้ความสุขกับคนที่เข้ามาเที่ยวแล้วเราไม่ได้ขายบริการทางเพศนะคะใครที่เข้ามาก็จะมา happy กับพวกเราเป็นบาร์โฮสที่ไม่เหมือนที่อื่นเราจะมีการแสดงกายกรรมให้คนที่มาเที่ยวในบาร์ของเราค่ะซึ่ง host แต่ละคนก็จะต้องมีความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ตัวนักแสดงเองทุกคนก็ตั้งใจกันมากๆค่ะแล้วก็เหน็ดเหนื่อยกันกว่าที่จะได้โชว์แต่ละโชว์มันไม่ง่ายเลยค่ะมันใช้เวลาเป็นเดือนน้องๆต้องซ้อมกันทุกวันแล้วก็โดนครูเล้งทรมานทรกรรม <laughs> ขั้นสุดโดยที่เรื่องราวของเราก็จะมี3คู่3คนเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นให้ตื่นเต้นกันว่าเอ๊ะมันจะลงเอยยังไงแล้ว3คนมันยังไงก็อาจจะมีพลวันกันนิดหน่อยพระเอกกับนายเอกของเราก็จะมีเรื่องราวที่ให้จิ้นกันเรื่อยๆของนาธานกับซันก็ให้ลุ้นกันว่าเอ๊ะเขาจะลงเอยยังไงก็เป็นเรื่องราวสนุกๆครบรสแน่นอนค่ะตอนนี้กำลังพยายามขัดเกลาบทให้มันแซ่บที่สุดสนุกที่สุดแล้วก็ให้มันลงตัวที่สุดคือในเรื่องเราจะเป็นเจ้าของด้วยอะค่ะแล้วก็มันก็จะมีที่คนมองไม่ดีเราก็จะพยายามสื่อว่าบาร์ของเราเนี่ยเป็นบาร์ที่ให้ความสุขแต่ว่าไม่ได้ขายบริการทางเพศอยากให้เปลี่ยนมุมมองกันใหม่ต้นปีได้ดูกันแน่นอนค่ะ uncut ต้องมีแน่นอนค่ะจัดหนักเลยค่ะ <laughs> มีค่ะพี่ล่ะคะก็คงจะมาช่วยมากกว่ากำกับเองกำกับไม่เป็นหรอกในซีนสำคัญสำคัญนะคะเราก็อยากอยู่อยากดูว่ามันจะยังไงการแสดงก็ต้องช่วยน้องๆกันนิดนึงเพราะว่าบางคนก็ใหม่มากอะใหม่มากจริงๆอะค่ะไม่รู้เดียน่าจะเล่นหรือเปล่า
โอ้ยให้น้องๆได้เฉิดฉายด้วยค่ะ
หนิงปณิตาก็เล่นด้วยค่ะพี่หนิงเล่นเป็นเพื่อนสนิทพี่ที่มา support มาที่ มา support แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยแต่ยังไม่บอกว่าคืออะไรขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ชื่อโชกุนครับผม รับบทเป็นเข็มทิศครับ เป็นลูกเจ้าของบาร์โฮส
เฮ้ย
ผมเฟิร์สนะครับ รับบทเป็นเวลาครับผม ตัวท็อปในบาร์โฮสของ
อ๋อ
Deep Night Bar ครับ
เป็นแฟนผม
เฮ้ย
เหรอเปิดเรื่องมา
เอาเลยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อเป็นไงบ้างไปถ่าย pilot กันมาอยู่ไปถ่ายมากี่วันหนึ่งวันสองวัน
วันเดียว
วันเดียวครับวันเดียว
วันเดียวจริงเหรอได้ภาพทั้งหมดนั้นเลย
แต่ตั้งแต่เช้ายัน
ใช่ครับ
เหรอเออเป็นไงร่วมงานกัน
ค่ำเลยครับ สนุกเนาะสนุก
บรรยากาศในกองก็อบอุ่นมากครับผม แล้วก็พี่ๆก็เป็นกันเองมาก
อืม
พี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนก็น่ารักมากๆครับ
อ
พี่ทีมืงานพี่ผู้จัดก็
ม อืม
ซีเป็นเพื่อนแล้วครับ
เอา
ล้อเล่นครับล้อเล่น
บทมันดูแซ่บเนาะ
แซ่บไหม
ดูร้อนแรงแล้วพี่คาดหวังตอนแรกวันนี้มาจะเจอโชกุนทำผมแดงเหมือนใน
นิดนึงครับ
pilot
อ๋อพอดีว่ามีไปรับปริญญามาครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เลยได้ย้อมผมกลับครับ
อ๋อ แปลว่าตัวละครเราเนี่ยก็ต้อง เผ็ดร้อนเหรอ
เป็นแค่ลุคภายนอกแต่จริงๆเราก็เป็นคนเรียบร้อยเนาะ
อ้าว นี่มาร้อยก็เรียบหมดอะ
เออ
<laughs> มาร้อยก็เรียบหมด
มันมีฉากเข้าพระเข้านางสยิวกิ้วเลยทีเดียวเชียร์คนลุกคนพองสำหรับคนดู
ต้องถามคนนี้ก่อน
เออตอนเข้า
ครั้งแรก เพราะว่าเขาเล่นเรื่องแรกเลยครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของพี่โชกุนเลยครับ
ใกล้ๆกัน อ๋อเหรอฮะ เออส่องกระจกตรงนั้น
เป็นไงบ้าง
<laughs> เราได้เห็นเนาะถ้าสมมติได้ไปดู react นะครับ ก็จะคือพวกผมมาเขินแน่ๆอยู่แล้ว แต่ว่าภาพที่ถ่ายออกมามันดูแบบเซ็กซี่มาก
อืม
แต่ว่าจริงๆบรรยากาศหน้ากองมันมี
เออ
safety ที่มากกว่านั้น ก็เลยตกใจอุ้ยถ่ายออกมาเซ็กซี่ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
แต่
นะ
รวมๆแล้วพี่โชเล่นครั้งแรกวันนั้นครั้งแรกถือว่าดีมากๆเลยดีกว่าผมอีก
อืม
ฮะ
ต้องยอมรับต้องชมเขาเลยเรื่องการแสดงอะเขาแบบ
เขาเก่งยังไง
เขาเพิ่งได้เรียนการแสดงแค่แป๊บๆมั้งครับ
อ๋อ
แสดงออกมาได้ยอดเยี่ยมมากซีนร้องไห้คือใน pilot มันอาจจะไม่ได้เห็นขนาดนั้นแต่พี่โชสื่อสารออกมาได้โหเร็วมากไม่กี่
อืม
take อะครับ
เขาทิ้งผมไง ผมก็เลย
เอ่อ
sad เกิน ช่วงนี้เป็นช่วงเวิร์กช็อปครับนี่กำลังมีการปรับบทเนาะ
อืม อืม
ก็รอดูบท Deep Night อยู่เหมือนกันครับผมคาดว่าน่าจะถ่าย
ช่วงปลายปีครับผมตาม
ปลายปีปลาย
อืม
plan
ปี
อืมสนิทกันหรือยังเวิร์กช็อปกันบ่อยไหมเนี่ย
โอ้สนิทแล้วครับ
ก็สนิทกันระดับหนึ่งครับผมแต่ก็คิดว่าสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้อีกเรื่อยๆครับ
ได้อีก ได้อีกเยอะครับ
ใช
แล้วเหรอตอน่นี้ยังไต่ไต่กันอยู่เหรอ
ฮะ
ไต่ไต่ความสัมพันธ์
หมายถึง
อ๋อ
กันอยู่
<laughs> ไต่ไต่อะไรก่อน
ผมยังคิดไม่ดีเลย
ความสัมพันธ์ทำความรู้จักกันอยู่
มันเพิ่งเจอกันเนาะ
ใช่
อ่า
ไม่ถึงครึ่งปีเลยครับ
หลายๆคนด้วยเราก็เจอกันไม่ได้บ่อยมากขนาดนั้นก็ทำความรู้จักกันเรียนรู้กันไปครับผม
อืม อ๋
อืม
ใช่
อ แล้วมันมีวิธีทำให้อยู่ด้วยกันในซีนมันไม่เขินลดความเกรงยังไงฮะ
คุยกันเนาะเป็นการคุยกันตั้งแต่ต้นครับ
อืมคุยกัน
ว่าขอบเขตที่เราสบายใจกันทั้งคู่คืออะไร
อื
แล้วก็ด้วยการที่อยู่ด้วยกันมาสักพักแล้วสมมติว่าถ้าเกิดถ่ายช่วงแรกผมมันก็คงเกร็งกว่านี้แหละครับ
ใช่
แต่ว่า
อืม
เรารู้จักกันมากขึ้นแล้วเนาะ
ใช่ครับพอได้คุยกันเยอะได้เจอกันเยอะเวิร์กช็อปกันเยอะรู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้
เออ
เล่นอะไรได้บ้างระดับไหน
น้องใหม่สำหรับใครเป็นพี่ใครเป็นน้องหรืออายุเท่ากัน
ส่วนใหญ่ผมจะเป็น
ผมเป็นพี่
อ๋อ
ภาระมากกว่า
อ้าว
ไม่ใช่เฟิร์สก็เป็น partner ที่ดีมาก คือพอเป็นเรื่องแรกของผมอะซีนแรกที่ผมถ่ายเลย
อืม
โดนพี่ชีดุเพราะว่า
อืม
ผมเกร็งเฟิร์สก็แบบมาช่วยเอ้ยอย่าเกร็งนะพี่
กรี๊ดมันออกมา
เออ
กรี๊ดมันออกมา
ผมก็พยายามช่วยเท่าที่จะช่วยได้ครับผมก็พยายามช่วยพี่เขาอย่างเต็มที่บางทีเราก็ไม่อยากให้พี่เขาเก่ง
กรี๊ดมันออกมา
อ่า
อยากให้พี่เขาสบายสบายเพราะว่าเขาก็ใหม่ๆอยู่แต่รู้สึกว่าเขาก็
สบายไหม สบายขึ้นไหม
สบายครับไม่รู้เหมือนกันว่าเขาก็ไม่เคยบอกเหมือนกันว่า
เออเพราะ pilot มันแค่วันเดียวไงเดี๋ยววันหน้าจะต้องมีคิวยาวใช่ไหมอยู่กันตั้งนานนะ
อืม ใช่ครับก็ต้องเจอกันอีกเยอะใช่ครับ
ต้องสบายสบายนะ โชกุน
ครับผม เต็มที่ครับ
เต็มที่นะ
ใช่ครับก็เต็มที่กันทั้งหมด่ครับ
ค อย
เปิดกล้องพรุ่งนี้เลยพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
ๆโอ้ย100%ครับ
100%เลยเปิดพรุ่งนี้เลยนะตอนนี้เลยไหม
อยากแล้วครับอยาก
สบาย
เปิดเลย
อยากอยาก
สบายครับ
เรายังไม่ได้เห็นบทเลยนะ
อย่าไปบอกเขาสิ
ก็
<laughs> เปิดเลยครับ เปิดเลย
เออพร้อมแล้วนะฮะ
พร้อมแล้วครับ
แฟนๆทุกคนเนี่ยนะครับฝากติดตาม DeepNightTheSeries ด้วยนะครับพวกเราก็มีทั้งหมดกัน7คนเนาะ
7 คน
มีเฟิร์สมีพี่โชกุนแล้วก็มีแก๊งหนึ่งเป็นพี่เนปจูน
อืม
พี่
ซีเกม
ซีเกมพี่ฉลาม
พี่ฉลาม
ตาม follow ให้หมดเลย
แล้วก็พี่นาธาน
อีกแก๊งหนึ่งก็เป็นพี่นาธานพี่ซัน
อ่า
รวมกันแล้วมี7คนครับผม
ใช่ครับ
ปวดแน่นอน
แต่ก็ไม่แน่อาจจะมีใครเพิ่มเข้ามาอีกก็ได้เพราะว่าตอนนี้ก็บทยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ขนาดนั้น
เออ
อันนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมนะครับ จริงๆผมตื่นเต้นมาก เปลี่ยนสายงานเลยก็ว่าได้เนาะ
อ๋อตอนนี้หายยังตื่นเต้น
ตอนนี้เหรอ ตอนแรกผมไม่ตื่นเต้นเลยพอพวกพี่มาผมตื่นเต้นแล้วครับตอนเนี้ย
จริงครับ
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ฝากด้วยครับ พวกผมทั้ง7คนแล้วก็ผู้จัดเต็มที่กับซีรีส์เรื่องนี้มากๆครับหวังว่าเนาะ
ใช่พวกเราทุกคนเต็มที่มากๆครับ
หวังว่าทุกคนจะถูกใจกันครับผม
ครับฝาก Deep Night ไว้ด้วยนะครับ
ตามดูนะจ๊ะขอบคุณน้องๆ
ได้ครับฝากพี่ด้วยนะครับ พี่
ได้
ดูด้วยนะครับ
ได้ดูแล้วก่อนมาถึง แห่
เฮ้ข้างในเราคือค้างมากเลย
ปีนี้ปี
ปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจปีนี้ปี66
66ปี67ก็จะเป็นปีหนึ่งที่ซีรีส์วายถาโถมเหมือนพายุฝนทอร์นาโด
2 ปีมานี้
และหนึ่งในนั้น DeepNightTheSeries จะต้องเป็นไต้ฝนที่โหมกระหน่ำเราจนตั้งตัวไม่ทันแน่ๆเพราะว่า
ก็หนัก เยี่ย เยี่ย มันแซบนะ
ดูจากสิ่งที่น้องๆตั้งใจ
ความพยายามของวันนี
และผู้จัดที่เลิศขนาดนี้ทุ่มหมดตัวหมดหน้าตัก
้
ฝากนิยาย Deep Night ด้วยนะคะ
เอออีบ
เป็นเล่มนะ
อีบุ๊กก่อนฝากด้วย
ู ฝากผู้เขียนด้วยซิยังไง
กายสุวรรณโรจน์และลิตาทีนะคะ ไปละ
นะ
สวยๆไปเลย
ติดตามเสมอนะฮะเพราะว่า
ใช่ระหว่างรอเนี่ยก็สามารถอย่างที่พี่วีบอกว่าซื้อนิยายอีบุ๊กมาอ่านรอกันได้นะคะ
เพราะว่าเรื่องอะน่าสนใจนะโลกดิจิตอลยุคใหม่ ทำให้คนเหงา ค่ำคืนนี้จะผ่านอย่างไรจะต้องให้น้องๆเหล่านี้พาเราผ่านไป เพราะฉะนั้นนะถูกใจสิ่งที่เรามาเมาส์มอย
มันไปจอยอย่างนี้ได้ไง
กับใครในคลิปนี้นะแชร์ไปถึงบ้านนั้นบ้านนี้ที่เขาได้มาเมากับเรานะฮะแล้วติ่งติงติงจะกลับมาใหม่กับเทปอะไรก็อย่าลืม like subscribe กระดิ่งติดตามทุกแพลตฟอร์มของเราตามกันไว้นะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนฮะสวัสดีฮะ
อาบุย